มหาศึกล้างพิภพ Swallowed star สิบสี่ บทที่ สี่สิบสอง ไล่ล่าตัวตนอมตะ ยานรูปสามเหลี่ยมสีแดงเลือดหยุดบนภูเขาในดาวเคราะห์แร่ที่รกร้างว่างเปล่า ในพื้นที่อื่นๆของดาวเคราะห์ใบนี้มียานประจันบานระหว่างดวงดาวขนาดมหึมา สามสิบ ลำพร้อมด้วยยานฝูงบินเจดีของเผ่าพันธุ์เขาทอง จุดศูนย์กลางของยานประจันบานทั้งหมด คือยานดาวเคราะห์หวินโม่ภายในห้องอาหารของยานดาวเคราะห์หวินโม่เราต้องรอนานแค่ไหน ชายหนุ่มในชุดเกราะสีทองพูดอย่างร้อนรน ขณะกำลังกินเศษเหล็ก ทำไมระบบข้อมูลของสมาพันธ์ไม่บอกตำแหน่งที่แน่นอนของเป้าหมายให้พวกเรา นี่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป้าหมายอยู่ที่ไหนตอนนี้ และเราไม่มีทางเคลื่อนไหวได้เลยใช่ไหม ทำได้แค่รอที่นี่งั้นเหรอ นี่เจ้า หุบปากเดี๋ยวนี้ ชายชราชุดเกราะทองคำเหลือบมองมาที่เขาขณะกล่าว จะพูดมากทำไม รอฟังคำสั่งอย่างเดียว เข้าใจไหม ขณะเดียวกัน ชายที่มีรูปร่างสูงผอมหัวหน้าของกองทัพที่เก้า กล่าวอย่างเย็นชาว่า ระบบข้อมูลไม่สนใจคำร้องเรียนของท่านทูตงั้นเหรอ ชายในชุดเกราะหน้าบึ้งขณะพึมพำ สักพักมีเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ผู้นำกองทัพที่เก้ากับชายชราผู้สวมชุดเกราะสีทองหันกลับมาพร้อมกัน ประตูห้องโดยสารที่อยู่ไกลออกไปเปิดออกโดยอัตโนมัติขณะเดียวกัน เขาเห็น หลัวเฟิงในชุดเกราะสีเงินยิ้มและเดินเข้ามา ข้างหลังเขามีดีแลนตามมาติดๆ เมื่อมองไปที่รอยยิ้มของหลัวเฟิง ผู้นำกองทัพที่เก้าและชายชราก็อดยิ้มไม่ได้เช่นกัน ดูเหมือนจะเป็นข่าวดีสินะ เด็กหนุ่มชุดเกราะสีทองก็พึมพำเช่นกัน นี่เจ้า หุบปากได้ไหม ชายชราในชุดเกราะสีทอง จ้องมาที่เขาขณะแสดงสีหน้าเย็นชา ทุกท่าน หลัวเฟิงยิ้มอย่างไร้กังวล ตอนนี้ ตัวตนอมตะเหยาไห่ที่เป็นเป้าหมายของเรากำลังมีพิธีในเมืองหลวง ฮ่าฮ่า ยอดเยี่ยม เด็กหนุ่มชุดเกราะกระโดดขึ้นอย่างตื่นเต้น ชายชราชุดเกราะทองคำและผู้นำกองทัพที่เก้าต่างก็ยืนขึ้น ฉันไม่ได้คาดหวังว่าระบบข้อมูลจะมีประสิทธิภาพมาก หัวหน้ากองทัพที่เก้ายิ้มข้างๆเขาชายชราที่สวมเกราะสีทองพูดขึ้น เจ้าหน้าที่ผู้นั้นคงไม่กล้านิ่งนอนใจ ไม่กล้าดูถูกความยิ่งใหญ่ของนายท่าน หลัวเฟิง อัญญประกาศคู่ ไปกันเถอะ ตามฉันมาที่ห้องควบคุม หลัวเฟิงสั่ง รับทราบ หลัวเฟิงนำโดยอารักขาดีแลนหัวหน้ากองทัพเจดีเขาทองผู้อาวุโสซีฟานฉีกับคาชนาและผู้นำกองทัพที่เก้าตามเข้าไปพร้อมๆกัน ผู้นำของภารกิจทั้งหมดนี้รวมตัวกันภายในห้องควบคุมของยานดาวเคราะห์หวินโม่ ทั้งหมดยืนอยู่ในห้องควบคุม หลัวเฟิงชำเลืองมองดูทิวทัศน์ของดาวเคราะห์แร่ที่รกร้างว่างเปล่าและพูดอย่างเย็นชาว่า ฝูงบินเจดีกองทัพที่เก้าจำนวนสามสิบกลุ่ม ทั้งหมดฟัง เป้าหมายคือดาวเคราะห์เมืองหลวง อาณาจักรดรีมอันเดอร์เวิลด์ ทั้งหมดออกเดินทางได้ รับทราบ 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 มีรูปใบหน้าของผู้นำจำนวนมากบนหน้าจอ รวมทั้งหมด สามสิบเอ็ด ลำภาพเหล่านี้เป็นแม่ทัพยานประจันบานระหว่างดวงดาว สามสิบ ลำ ตูม ยานดาวเคราะห์หวินโม่พร้อมกับยานฝูงบินเขาทอง กลายเป็นลำแสงและพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว ตูม แผ่นดินสั่นสะเทือน ยานประจันบานระหว่างดวงดาวขนาดมหึมา สามสิบ ลำที่มีความยาวมากกว่า สิบ กิโลเมตร ค่อยๆทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าความเร็วของพวกมันเร่งขึ้นและในที่สุดก็กลายเป็นลำแสง สามสิบ ดวงที่บินไปยังอวกาศ เมื่อหลัวเฟิงนำทีมอย่างรวดเร็วผ่านจักรวาลอันมืดมิดมุ่งหน้าไปยังดาวเคราะห์เมืองหลวง บนดาวเคราะห์ดวงนั้น ดาวเคราะห์แห่งนี้เป็นดาวเคราะห์ทุนเปรียบเสมือนแกนหลักของธุรกิจและเศรษฐกิจมาโดยตลอด มันรวบรวมผู้นำระดับบนของประเทศจักรวาล และวันนี้มีการจัดพิธีที่ยิ่งใหญ่มาก ผู้ที่ได้รับเชิญคือกลุ่มคนที่อยู่ตำแหน่งสูงที่สุด ของอาณาจักรดรีมอันเดอร์เวิลด์ ท่านหญิงรองดิฉันได้ยินมาว่าผู้นำอาณาจักรของเราเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มาจากอาณาจักรการอู หญิงสาวสวยสวมชุดสีม่วงอยู่ที่มุมห้องยกแก้วไวน์ขึ้นขณะคุยกับหญิงสาวสวยอีกคนที่มีผมสีเขียวหยกอย่างแผ่วเบา ด้วยเหตุนี้แม้แต่บรรพชนของหัวหน้าก็ยังมาต้อนรับเขาเป็นการส่วนตัว ท่านผู้นำบรรพบุรุษคนที่มาจะต้องเป็นตัวตนอมตะ ในตาขององค์หญิงรองหญิงสาว ที่มีผมสีเขียวหยกทอประกาย ข้าไม่เคยเห็นตัวตนอมตะจากดินแดนของจักรวาลมาก่อน เดี๋ยวก็เห็นท่านหญิง หญิงสาวอีกคนยิ้มขณะกล่าว ห้องอาหารคึกคักไปด้วยกิจกรรม บุคคลระดับบนของอาณาจักรที่มาถึงก่อน ทั้งหมดพูดคุยกันเบาๆมีผู้หญิงสวยสองสามคนอยู่ท่ามกลางพวกเขาขณะมองดูเยาวชนคนอื่นๆ พิธีระดับบนแบบนี้มักเป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับเยาวชนในการหาพันธมิตร นอกดาวเคราะห์ ภายในอวกาศมีคลื่นกระเพื่อมออก ยานจักรวาลสีเลือดรูปสามเหลี่ยมปรากฏขึ้น และตามมาติดๆคือยานเจดีย์ของเผ่าเขาทอง และสุดท้ายคือยานประจันบานระหว่างดวงดาวขนาดมหึมาที่รวมตัวกันทั่วอวกาศ นายท่าน นั่นคือดาวเคราะห์เมืองหลวงของอาณาจักร Dream Underworld ดีแลนยิ้มและชี้ไปข้างหน้า หลัวเฟิงมองไปข้างหน้าเช่นกัน เมื่อมองจากอวกาศดาวเคราะห์แห่งนี้ดูเหมือนถูกปกคลุมไปด้วยหมอก มีชั้นสีเขียวเข้มปกคลุมอยู่ มันคล้ายกับโลกมากจริงๆ ช่างเป็นดาวเคราะห์ที่สวยงามอะไรเช่นนี้ หลัวเฟิงกล่าวเสริมอย่างนุ่มนวล น่าเสียดายที่วันนี้จะต้องพังทลายด้วยสงคราม นั่นก็เลี่ยงไม่ได้ขอรับนายท่าน ดีแลนเน้นย้ำ เป้าหมายในครั้งนี้คือตัวตนอมตะระดับขุนนางเหยาไห่และระดับสูงสุดคือเจฟฟรีย์ ตัวตนอมตะที่สามารถกระเพื่อมโลกทั้งใบได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่ภารกิจเริ่มต้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทั้งโลกจะได้รับผลกระทบ ผู้อาวุโสซือฟานฉี หลัวเฟิงตะโกน นายท่าน ผู้เฒ่าฝูงบินเจดีย์ตั้งใจฟังคำสั่ง อีกสักครู่ คุณจะต้องนำทีมไปสังหารเป้าหมายหลัก เหยาไห่และเจฟฟรีย์ หลัวเฟิงกล่าวอย่างนุ่มนวล ผมหวังว่าคุณจะทำสุดความสามารถและรักษาชีวิตของพลเรือนผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องให้ได้มากที่สุด แน่นอน ความสำคัญสูงสุดยังคงเป็นการฆ่าสองตัวตนอมตะ เข้าใจแล้วครับ ผู้เฒ่าซีฟานฉีพยักหน้า หลัวเฟิงมองดูดาวเคราะห์ที่สวยงามในอวกาศ ดวงตาของเขาค่อยๆเพ่งสมาธิ ขณะออกคำสั่งอย่างเย็นชา กองทัพที่เก้าทั้งหมด สามสิบ กลุ่มล้อมดาวเคราะห์ทั้งดวงเอาไว้ ทันทีที่ภารกิจเริ่มต้น ให้ทำการหยุดยั้งและทำลายยานทุกลำที่พยายามจะหลบหนี เข้าใจไหม รับทราบ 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 ยานสามสิบลำตอบกลับอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมด เริ่มลงมือได้ หลัวเฟิงสั่งเสียงแข็ง ทันใดนั้นยานประจันบานระหว่างดวงดาวสามสิบลำที่ล้อมรอบยานดาวเคราะห์หวินโม่ก็เริ่มแยกย้ายกันไปเตรียมที่จะล้อมรอบดาวเคราะห์เมืองหลวง จากอวกาศสามารถปิดกั้นการจราจรเข้าและออกทั้งหมดภายในภูมิภาคนั้น ผู้อาวุโสซีฟานฉีสั่งทุกคนในทีมให้เร่งมือด้วย หลัวเฟิงมองไปที่ซีฟานฉี นายท่าน ไม่ต้องห่วงทีมเจดีของเราจะฆ่าเหยาไห่และเจฟฟรีย์อย่างแน่นอน ดวงตาของชายชราชุดเกราะสีทองมีความมั่นใจอย่างยิ่ง จำไว้ว่าต้องเปิดช่องออกอากาศผ่านเครือข่ายจักรวาลเสมือนด้วย หลัวเฟิงสั่ง การออกอากาศแบบซิงโครไนซ์จะทำให้สามารถบันทึกภาพการต่อสู้และส่งไปยังเครือข่ายจักรวาลเสมือนได้ทันที และเนื่องจากการออกอากาศรูปแบบนี้ถูกควบคุมโดยระบบของสมาพันธ์จักรวาลเสมือน ดังนั้นจึงไม่มีทางที่จะปลอมแปลงได้ ความคืบหน้าโดยละเอียดของภารกิจนี้ และอื่นๆ ทั้งหมดต้องได้รับการแพร่ภาพออกอากาศ เข้าใจหรือไม่ รับทราบ ชายชราพยักหน้า ทั้งหมดขึ้นอยู่กับผู้อาวุโสแล้ว หลัวเฟิงพูดกับชายชรา การฆ่าพวกเขาสองคนเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของภารกิจนี้ หากเราล้มเหลว เราจะสูญเสียครั้งใหญ่ ผมไม่ต้องการปล่อยให้พวกเขาหนีไปได้อย่างแน่นอน ผู้อาวุโสซีฟานฉี ผมจะรอฟังข่าวดี ลงมือได้ หลัวเฟิงมองดูชายชราชุดเกราะทองคำจากไป เขากลายเป็นภาพเรือนรางและพุ่งออกจากยานดาวเคราะห์หวินโม่ เข้าสู่ยานเจดีย์ของเผ่าเขาทองที่อยู่ใกล้เคียง ภายในยานมีตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิหนึ่งคนนั่นคือผู้อาวุโสซีฟานฉี และตัวตนอมตะระดับขุนนางเจ็ดคนพวกเขากลายเป็นลำแสงอย่างรวดเร็วและพุ่งออกไปยังชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์เมืองหลวง บาบาตะ ทันทีที่การต่อสู้เริ่มต้น คุณแพร่ภาพออกอากาศทางไกลผมต้องการดูขั้นตอนการต่อสู้ทั้งหมด หลัวเฟิงกล่าว ไม่มีปัญหา สมาพันธ์จักรวาลเสมือนได้อัปเกรดระบบของยานลำนี้เป็นอย่างดี เราอยู่ใกล้มากและอยู่ในขอบเขตการสแกนอย่างสมบูรณ์ของข้าเจ้าไม่ต้องห่วง บาบาตะ ตะโกนอย่างตื่นเต้นจากหน้าจอ จำไว้ว่าเริ่มการสแกนเมื่อการต่อสู้เริ่มต้นเท่านั้น มิฉะนั้นมันจะเป็นการส่งสัญญาณเตือนพวกเขาเร็วเกินไป เข้าใจแล้ว หลัวเฟิงมองดูดาวเคราะห์ที่สวยงามสงบสุขนั้น พร้อมกับยานประจันบานระหว่างดวงดาวสามสิบลำ พวกมันดูราวกับดวงจันทร์สามสิบดวงที่ลอยอยู่รอบดาวเคราะห์ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว หลัวเฟิงสูดหายใจเข้าลึกๆ ขณะพึมพำ ในห้องโถงภายในพิธีจัดงาน ท่านเทพอยู่ที่นี่แล้ว เสียงอันทรงพลังดังก้องไปทั่วห้องโถงใหญ่ ห้องโถงซึ่งแต่เดิมเต็มไปด้วยการพูดคุยก็เงียบลงทันที เหล่าชนชั้นสูงและระดับบน บรรดาผู้มีชื่อเสียงในอาณาจักรแห่งความฝันใต้พิภพ ต่างก็ถ่อมตัวและแสดงกิริยาด้วยท่าทางที่ดูให้ความเคารพอย่างเหลือเชื่อขณะที่พวกเขารอคอย อย่างอดทน ที่ประตูห้องโถงมีเงาสามเงาเดินเข้ามา กระแสพลังกฎการกำเนิดไร้ลักษณ์ทำให้ผู้ครองดาว ผู้ครองแดนและระดับจักรวาลรวมไปถึงบุคคลทั่วไปจำนวนมากรู้สึกกดดันทันที สวัสดีท่านผู้นำเทพ เจ้าเมืองคุกเข่าลงบนพื้นทันที ทุกคนในห้องโถงก็คุกเข่าลงพร้อมกัน ขณะตะโกนเสียงดังว่า สวัสดีผู้นำเทพ เสียงก้องกังวานไปทั่วห้องโถง บนเวทีเป็นหนุ่มชุดเกราะสีเขียว หน้าตาหล่อเหลามองผ่านผ่านหน้าผากของเขามีคริสตัลแปลกๆฝังอยู่ภายใน ดูเหมือนชายหนุ่มคนนี้คือจักรพรรดิผู้บุกเบิกอาณาจักร Dream Underworld แห่งนี้ ท่านผู้นำบรรพบุรุษ เหยาไห่ เหยาไห่ผู้นี้ เขามีอำนาจยิ่งใหญ่ที่สุดในอาณาจักร Dream Underworld แห่งนี้ วันนี้ข้ามีความสุขมาก เหยาไห่ยิ้ม เสียงของเขาก้องกังวานในหูของทุกคน ตัวตนอมตะอีกสองคนที่ยืนอยู่ข้างเขา หนึ่งในนั้นมีรูปร่างสูงและดูแข็งแกร่งเขา มีหัวที่แหลม เขาเป็นบุคคลหมายเลขสองในอาณาจักรนี้และเป็นศิษย์ของเหยาไห่ เจฟฟรีย์ผู้ทำลายล้าง คนที่อยู่อีกด้านหนึ่งเขาสวมชุดคลุมยาวสีทองเข้ม มีผมที่ยาวประดุจหิมะสีขาว รอยยิ้มของเขาราวกับดวงตะวันฉายแสง เพราะว่าหัวหน้าหลงจีเอ๋อแห่งจักรวาลมาสู่โลกใต้พิภพของเรา ทันใดนั้นเสียงของเหยาไห่หยุดกระทันหัน เขาขมวดคิ้วทันที แม้แต่เจฟฟรีย์และตัวตนอมตะผมขาวคนนั้นก็ขมวดคิ้ว พวกเขาต่างเงยหน้าขึ้นมอง เพราะตัวตนอมตะทั้งสามคนสามารถสัมผัสได้ถึงพลังที่แข็งแกร่งราวกับเทพผู้ทรงพลังพัดผ่านพวกเขา นี่เป็นการกระทำที่ดูไม่สุภาพอย่างไม่น่าเชื่อ สมาชิกระดับบนที่รวมตัวกันในห้องโถงต่างมองขึ้นอย่างสงสัย ฮ่าฮ่า ช่างเป็นพิธีที่มีคนเยอะจริงๆนะ ฮิฮิ พวกมนุษย์นี่มีวิธีที่สนุกกันซะจริงๆ ถูกต้อง นั่น ดูนั่น ดูตุ๊กตาตัวน้อยที่อยู่บนเวทีสิ ฮ่าฮ่าฮ่าเสียงทุกเสียงราวกับกระจกถูกขีดข่วนดังก้องไปทั่วห้องโถง ทำให้หลายคนไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากปิดหูของพวกเขา จบบทที่ สี่สิบสอง ขอบคุณที่เข้ามาช่วยติดตามรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ